สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวป้ายแกะสลักหินแกรนิต คาถาบูชาหลวงพ่อทองนะคะ ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ ภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นหินแกรนิตแกะสลักค่ะ ขนาดของป้ายนะคะ ความสูงจากพื้น ถึงตรงนี้ 30 เซนค่ะ ความยาวจากตรงนี้ไปฝั่งนี้นะคะ 60 เซน เราทำฐานแบบ 2 ชั้นนะคะ ประมาณนี้ นี่เลย อันนี้เราทำจากหินแกรนิต แดงอินเดียนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นอกจากเราให้ชมด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านชม ด้านข้างและด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ ฐานป้ายจะเป็นลักษณะ2ชั้นนะคะนี่ อันนี้จะเป็นฐานป้ายและด้านหลังนะคะ สวยงามมากค่ะป้ายนี้ ป้ายแกะสลักนี้นะคะ เราจะมีแกะลวดลายลงไปในเนื้อหินแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายดอกบัวนะคะ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นลายกระหนกค่ะ ตัวหนังสือนะคะจะเป็น ลักษณะกัดทรายลึกลงไปจาก ลึกลงจากเนื้อหินเข้าไปนะคะ แต่ละตัวนี้ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นป้ายบูชาหลวงพ่อทองค่ะ ป้ายแกะสลักหินแกรนิตลงทองนะคะ ขนาด 30 เซนคูณ 60 เซน